มาแล้วจ้า ตอนที่แล้วเราได้นั่งพูดคุยกับครูชัยพรกันไปแล้ว ในเรื่องของอุปกรณ์จักรกลหนัก ผู้ช่วยการทำนาของครู ในตอนนี้น้องแป้งขอพาคุณผู้ชมไปพบกับผู้ช่วยการทำนาของครูกันแบบตัวเป็นๆ และที่ครูบอกว่าไปทำนาคนเดียวขนรถไปด้วยกันถึง3คัน น้องแป้งเห็นแล้วขอบอกเลยค่ะ ว่าน่าทึ่งมาก และครูก็ทำได้จริงๆ ไปดูกันดีกว่าค่ะ จะได้รู้ว่าน้องแป้งไม่ได้โม้ ครูคะน้องแป้งได้ยินมาว่าครูเป็นชาวนานักประดิษฐ์ที่ประดิษฐ์เทคโนโลยีต่างๆ มาเพื่อช่วยลดต้นทุนแล้วก็ทุนแรงในการทำนาค่ะ
ใช่
มีอะไรบ้างคะอยากเห็นจัง
ก็มีเยอะเลย อันนี้เป็นรถเดินตามที่แปลงมาที่เหมือนว่าแก้ปัญหาที่ว่าเวลาถ้าเกิดเราใช้รถเดินตามเนี่ยมันจะใช้ระบบโซ่
ค่ะ
มันจะพังง่าย เพราะว่าอุปกรณ์เรามันหนัก
อืม
ก็เลยทีนี้มันรถจะเสียง่ายก็เลยเราแก้ปัญหาโดยที่ว่าเราเนี่ยไปเอาสวิงแมคโคร
ค่ะ
มาทำเป็นรถเดินตามมาต่อเป็นรถเนี้ย
คือเอาไอ้ตัวระบบขับเคลื่อนของสวิงเนี่ยมาแปลงเป็นโครงแทน
ใช่ ใช่เอามาเหมือนว่าไปมาขับเคลื่อนไปทดกำลังโดยที่ว่า
แล้วมันแพงไหมพี่
ก็นี่ซื้อสวิงมา 4,000 เนี่ย
โอ้โห
4,000แล้วก็
4,000 แล้วก็ไปจ้างเขากึงเนี่ยกึง100 เพลาเนี่ยอีก 3,000
7,000
แล้วก็ซื้ออุปกรณ์เนี่ยก็หมื่นต้น
หมื่นต้น
รวมแล้วเนี่ยนะ
ๆรวมแล้วหมื่นต้นๆเนี่ย
หมื่นต้น
ๆอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ก็คือใช้รถ
ๆโครงรถไถ
เครื่อง
เป็นเขาเรียกรถไถเดินตาม
เดินตาม
รถไถเดินตาม
แต่ รถไถเดินตามธรรมดาเนี่ยมันจะใช้โซ่
ค่ะ
หรือเฟืองก็แล้วแต่
หรือเฟืองแต่คือต่อเองเนี่ยมันจะห่อน
ครับ
เวลาขับอยู่ในอยู่ถนนยังได้ยินแต่เสียงห่อนเลยเครื่องไม่ได้ยิน
รู้จักคำว่าหอนไหมเสียงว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 งนะเขาเรียกหอนลูก
แต่อันนี้มันไม่ห่อนมันยังเงียบกริบเลยเพราะมันทดได้
ค่ะ
ได้
รอบของมันแล้วมันตั้งได้ดีไงก็เลยเราก็ถึงได้มาแปลงจากเราเห็นแบบอย่างไอ้ที่เขาทำแบบรถเดินตามแบบใช้ต่อใช้เฟืองเนี่ยมันจะทนจริงแต่ที่เราไม่เอาก็เพราะมันห่อนแต่ทีนี้เราไปรู้ว่าไอ้สวิงแมคโครเนี่ยมันหมุน25
อืม ค่ะ อืม
ต่อ 1ตัวบนเนี่ยหมุน25รอบตัว
ค่ะ
อันนี้ได้หนึ่งรอบ
ล่างหมุนรอบหนึ่งก็เลยเราก็พอดีเราก็เลยถึงได้ไปเอามา100
ครับผม
เพลา
ครับ
แล้วก็มาต่ออยู่8 วันเส
เสร็จเลยก็ไม่รู้ว่าเหลือหมื่นต้นๆก็ประหยัดไปเกือบคือประหยัดไป30,000
ร็จ ใช่
นะไอ้ตัวนี้
และ ก็คือตัวนี้เป็นลูกฟัก
ลูกฟัก
ลูกฟักก็คือแทนการไถแทนการขุกแทนการคาด
ค่ะ
ก็เพราะว่า
หมายความว่านาที่นาดิบๆหญ้าขึ้นนี่ไปลงเลย
นั่นแหละเอาตัวนี้ไปลุยได้เลยและตัวนี้คือตัวตั้งระดับ
อืม
จะเอาลึกตื้นขนาดไหน
เอา ใช่ถ้าเราลึก
โห อันนี้เราทำเองหรือว่า
เราไถ่ ก็ทำเองทั้งอันเลย
อืม
แล้วทีนี้มันจะควักลงไปเป็นคืบอ่ะ
สุดยอด ค่ะ
เพราะมันฟักไปแค่นี้เลยดินมายันนี่เลย
ติดยันเพลาเลย
ยันเผานี่เลยมันก็จะฟักอยู่คืบฝ่า
ครับ อ่ะอีนี้ล่ะ
และอันนั้นก็คือที่นั่งแล้วก็ไม่ร้อนจัง
ไอ้ที่เขาเรียกฮ่องเต้
<laughs> ห้อง
ใช่
ใช่ไหมเอาเรียกเหมือนบ้านผม
และอันนี้มันจะไม่ต้องกลัวว่ามันจะสึกเพราะว่ามันใช้แหนบ
โอ้โหใช้แหนบเลย
อืม
และมันจะไม่หนักเพราะว่ามัน
เออเหล็ก
อืม
จะกินเฉพาะหน่อยเดียว
แตะ แตะผิวแตะผิวน้อย
นึกถึงแบบว่ารถของซานตาคลอสเลยค่ะ
ใช่สกี
ก็คล้ายๆ
ลักกี้
รถเลื่อนรถเลื่อน
รถเลื่อน
และอันนี้ก็คือเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกเวลาถ้ารถติดเนี่ยเราก็จะเอาวินนี่
ค่ะ
ไปเกา
ไปเกาะเลย
เกาะสมอเกาะอะไรใช่ไหมแล้วก็ดึงขึ้น
เนี่ยพอเกาะแล้วเราก็
อืม
จะโยก
อืมอืม
พอโยกตัวนี้มันก็จะเก็บมาแล้วเนี่ย
อ๋อเออ
ค่ะ อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
เราก็ จะช่วยเหลือตัวเองได้
อันนี้คือเราประยุกต์ให้ถนัดตามความสะดวกสบายของเราเลย
ใช่ก็คือคนใช้กับคนทำมันคนเดียวกัน
ค่ะ
มันก็เลยรู้ปัญหาอะไรเราก็แก้ปัญหาได้
อื
<laughs> ถามจริงพี่ชัยพรไอ้ที่ทำคือมือมากๆเนี่ยไม่มีคนให้วานให้ใช้หรือว่าไม่อยากวานใช้ใคร
ม
ก็คือไม่อยากวานใช้ใครถ้าใช้ใครแล้วเหมือนว่าเราเป็นหนี้บุญคุณเขา
อ๋อ ครับผมครับผม
อืม
เราก็จะ
อืมอ่ะ
เหมือนว่าเราก็ต้องมีของเลี้ยงต่างหาก
ไอ้ตัวนี้นะพี่
ไอ้ตัวนี้ก็คือกล่องรูปเทือก
กล่องรูป
กล่องรูปเทือกเนี่ยคือก่อนที่จะมีกล่องเนี่ยก็คือเนี่ยเราสามารถที่จะลดต้นทุนได้แล้ว
ค่ะ
อย่างเช่นว่าเนี่ยไอ้รถเดินตามคันนี้ ซื้อมา คู่ละ 7,000
โครงไหมนั่นน่ะ
อืม
สองคันเลยโครงมันเนี่ยไม่มีล้อหรอกมีแต่มีมาแค่เนี้ยคันนี้คันโน้นอ่ะ
ครับ ครับ
นั่นน่ะ3 เพลานะซื้อมา 7,000 ไอ้ที่สาเหตุที่เราซื้อมาได้ถูกเพราะว่าเกษตรกรเนี่ย เอาไปใช้แล้วเครื่องไปไม่ไหว
ค่ะ
ก็เพราะว่าเขาใส่วินเนี่ยเท่านี้เอง
เล็ก อ๋อหน้า
อ
วินเล็กื
ม
12
มันวิ่งเร็วและรถมัน3 เพลาเครื่องก็ไปไม่ไหว
อ๋อ
ก็เลยเราก็รู้ว่ารถเนี่ยมันดีแต่ว่าคนใช้เขาไม่รู้ไง
ค่ะ
ทดวินไม่เป็น
เขาค่ายใช่
ทดไม่เป็น
เรามาเราก็มาซื้อวินนี่ใส่16นิ้ว
แล้วก็ดัดแปลงเอาเลย
อืม
ใช่ดัดแปลงใส่วิน16นิ้วต่อคันให้ยาวเพราะคันเก่ามันแค่นี้แค่
หักเล่ง่าย
อ
นั้นเอง
อืมื
ม
เนี่ยเราก็มาต่อตอนก่อนไม่ลงทุนด้วยซ้ำซื้อเหล็กสั้นๆมาต่อ
เสียบ
ค่ะ
เอา
เสียบเลย
ก็เลย
ค่ะเดี๋ยวนะคะอันแล้วอันนี้คือไม่เกี่ยวกันใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่เกี่ยวกันอันนี้
ออกเครื่องตัดหญ้า
อ๋อ
เครื่องแต่ย่าเอาลงได้
คอปเตอร์คอปเตอร์เออ
อันนี้เครื่องร่อน
เออ
และทีนี้ก็มันก็จะทำให้เลี้ยวเบา
อ๋อ ค่ะ
อืมคานยาว
แล้วก็ เพราะว่ามันจะมีน้ำหนักถ่วงเยอะ
ครับ
อ้าวแล้วก็เล็บเนี่ยเราซื้อมา800เอง
อืมมาต่อไอ้นั่นนะ
เนี่ย ซื้อมา 800จากร้านของเก่าแล้วเรามาเสริมเล็บ
เสริมเล็บอ่ะ
อ๋อ
ให้มันมีเล็บตะกุยอ่ะ
ให้หน้ามันกว้าง
ถ้า
อ๋อคือตอนแรกมันมีเท่านี้แต่เราก็เพิ่มขึ้นมา
มีเท่านี้และทีนี้ ที่เกษตรกรไม่ใช้อ่ะ ก็เพราะว่าอีตอนที่เราซื้อมานะอีเหล็กตัวนี้นะมัน
ค่ะ
อ้วนเท่านี้เลย
อืม
แต่ปรากฏว่าเราใช้นานจนบางอย่างนี้เลยอ่ะมันสามารถเพิ่มมูลค่าได้แล้วถ้าเกิดเราซื้อเล็บใหม่นะให้ที่มันใช้งานได้เท่านี้ราคา
อืม ค่ะ
7,000 แต่เราซื้อเล็บมานี่แค่800แล้วมาซื้อเหล็กเนี่ยมาต่อเนี่ยอีก400เป็น
อืม
1,200 ใช้มาจะเกือบ10 ปีแล้วจากเหล็กเท่านี้อ้วนเท่านี้ยันเหลือแค่นี้ดูว่า
ความรู้เท่านั้นใช่ไหมลูก
หนูเอากระดาษทรายขัดแล้วมันจะเล็กลงบ้างไหม
โอ้ยเมื่อไหร่เลยมันจะเล็กขนาดนี้
อ่ะ ไอตัวนี้นี่ไม่เหมือนบ้านผม
แล้วก็อันนี้ก็คือทำงานได้เร็วและตั้งระดับได้
ค่ะ
เวลาเราไล่ดินเนี่ยเราจะปรับที่เนี่ย
จะเอาเท่าไหน
เราก็ตั้งเลยพอเวลาถึงที่โขดเราก็ดึงอย่างนี้เลยมันก็
โอ้โห ค่ะ
ให้มันตั้ง
จะขูดมาเต็มเลย
อันนี้เราทำเองหรือว่าปกติเขาก็มีกันบ้างไหมคะที่อื่น
ก็ทำเอง ไม่มีหรอกเพราะว่าไอ้อย่างเงี้ยตอนก่อนใช้ประเภทเหยียบกระดกยัง
อืม ค่ะ
ที่บ้านผมใช้เหยียบกระดกผมใช้เหยียบกระดกอยู่
มีกระดานข้าง เมื่อ เลิกใช้เหยียบกระดกมาประมาณ10 ปีแล้ว
อืม
แล้วมาทำแบบนี้ที่ทำแบบไอ้เหยียบกระดกเนี่ยเพราะว่าเวลามันลงหล่มมันจมด้วยเพราะตัวเราก็ต้อง
ค่ะ
หกไม่ทันหกไม่ทัน
หนักอยู่มานานใช่ มันก็จะดำดินลงไปเลยก็ทำให้ใช่มันก็จะทำให้เป็นแอ่ง
ดึงขึ้นดอน ครับ
แอ่งเป็นโคดแต่อันนี้มันไม่ใช่เพราะอันนี้มันตั้งระดับได้เพราะว่าเจอลมเราก็เปิด
อืม โอ้โห
เนี่ย
อันนี้เหมือนเกียร์เลยค่ะ
เอาก็เหมือนเกียร์เราก็ตั้งระดับได้เลยถ้าเวลาเราบรรทุกของเราจะเอาข้าวไปวางลายเราก็เปิดอย่างนี้เลย
เปิดหมดเลย
โอ
เปิดหมดเลยแล้วเอากระดานแผ่นนั้นมาวางข้างบนนี่แล้วเทิ
้ ค่ะ
เราก็เอาวางขนข้าว
เอาข้าวใส่ไป
อื้อ
ไปทิ้งหัวไร่หัว
เอาข้าวไ
หือ
นา
ปวางเป็นจุดๆไว้เพราะคนหว่านกับคนแบกมันคนเดียวกัน เราก็จะเอาไปวางเป็นจุดๆไว้ได้เลยโดยที่ว่าไม่ต้อง
เห็นไหม ทำงานคนเดียวต้องวางแผน
เรื่องคนเดียว
ไอ้นั่นกับใครไม่ต้องไปให้ใครมาช่วยแบกข้าว
ค่ะ
ครับ
และพอเราจะเอาข้าวไปวางเรียบร้อยแล้วเราก็ตั้งระดับอยู่แค่นี้ทีนี้มันก็จะเรียบเท่ากันหมดเลยที่ไหนโบ
อืม
มันก็จะลงไปกลบ
มันก็ ดินมันก็จะไปหลุดไปกบพอที่ไหนโคตรมันก็จะขูด
มันก็ถากออก
เพราะว่ามันเป็นเหล็กข้างล่าง
ค่ะ
แล้วทีนี้ เรียบแค่นั้นแล้วยังไม่พอเรายังมีกระดานข้างหลังเอก
กระดานนี่รูป
อืม
กระดานข้างหลังเนี่ยมันจะวางเหมือนรถเกรดเดอร์น่ะมันก็จะลูบไป
ค่ะ
ปาดรูปไปเลย
เรียบเลย ก็ทำให้เรียบกริบเลย
แบบของครูใช้เหล็กไงหนู ใช่ไหมที่
แต่ทีนี้
แล้วอันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้ก็คือจะมาทำซาเล้งที่ว่าจะเวลาแต่ต่อรถเครื่องไม่ต้องรถกระบะไป
อ๋อ เราประยุกต์โหทุกอย่างเลย
อัน นี้ซื้อมา1,000 เดียว
นะคะ
เนี่ยก็คือเดี๋ยวมีเวลาก็จะมาต่อแล้ว
อืม
แค่ดุมกับล้อก็จะพอแล้ว
อันนั้นก็คือไม่ใช่ของทิ้งใช่ไหมมันยังเป็นอุปกรณ์อยู่ใช่ไหมคะอันนู้น
ใช่อันนี้ก็ซื้อมาเพื่อเวลานั้นเราก็จะแต่งไง
อ๋อ รอแต่งอยู่
ใช่อันนี้ยังไม่ถึงคิว
อันนี้กระดานนี่กระดาน
ยังไม่ถึงคิว
นี่เป็นเหล็กไม้รูปเทือก
อันเนี้ย ไอ้ที่ไม้รูปเทือกที่เราต้องเอาอย่างเงี้ยก็คือเพราะว่ามันคม
<laughs> ค่ะ
เนี่ยเวลาเราลูบเทือกมันจะไอ้ที่ไหนโคตรมันก็จะขูดไปเลยแต่ลองถ้าใช้แป๊บเนี่ยเวลาถึงโคตรมันก็หนี
ตัด จะตัดออกมาด้วย ลอยขึ้น
อืม
ขึ้นไป
ครับ
มันจะไม่กัด มันก็จะทำให้ที่ไม่ค่อยเสมอมันก็จะมีโคดบ้างนิดหน่อยอย่างนี้แต่อันนี้มันไม่ใช่
ค่ะ
เรียบกริบเลย
อันนี้มันจะ เรียบกริบเลยทำให้เสมอเปรียบเลยแล้ววิธีเทคนิคการผูกอ่ะ ไอ้ตัวดึงเนี่ยต้องอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
เนี่ย ไอ้ตัวดึงเนี่ยมันต้องอยู่ข้างล่าง พออยู่ข้างล่างเนี่ยหน้ามันจะเผินแต่ลองถ้าตัวดึงเนี่ยอยู่ข้างบนยังเช่นตัวนี้เป็นตัวดึงเนี่ย
อืม ค่ะ
หน้ามันจะกดหน้าจะกดพอรถมันลากไปมันก็จะ
กระดอดกระดอดึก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 
นั่นแหละมันจะทำเป็นขั้นบันไดตลอดเลยแ
ครับเห็นไหม
อืม
ต่อันนี้มันจะเนียนตลอดเลยเพราะตัวดึงมันอยู่ข้างล่างหน้ามันจะเปิด ไอ้ที่อย่างนี้เราใส่อย่างนี้คือมันจะล็อกไม่ให้มันคลาย
อืม
เนี่ย เราก็จะล็อกไปอย่างนี้เลยมันก็จะดึงไป
ค่ะ
เรื่อยโดยที่ว่ามันจะเสมอเปียบเลยแล้วก็
มหาศาล
อ
องค์คืวามรู้มหาศาลอ่ะอันนี้รูปเทือกละไอ้ตัวนี้
ม
ไอ้ตัวนี้ก็คือเวลา
มันก็เป็นวงๆคล้ายกับลูกฟักอันนี้เรียกว่าอะไรนะลูก
อันนี้ลูกจิ้ม
ลูก
เนี่ยเวลาเรา เกี่ยวข้าวไปแล้วเนี่ยฟางมันจะเต็มนาเลยเราก็วิทน้ำใส่ปล่อยมันแห้งตากแดดสัก3
ค่ะ
แดดวิทน้ำใส่เนี่ยแล้วเราก็น้ำมันก็จะใส่ประมาณขนาดนี้เลย
เขาแฉะให้
ค่ะ
แล้วเราก็
ท่วมๆก่อน
เอาเนี่ยไปย่ำแต่เราถ้าไม่มีตัวเนี้ย
ครับ
ฟางมันจะเข้ามามันจะติดคอนี่
ติดตัวคอแล้วหนืดไม่หมุน
มันจะไม่หมุนพอไม่หมุนนะมันก็ดึงฟางไปเป็นกระโปะใหญ่ๆเลยแต่ของเราเนี่ยก็คือมีสกีตัวนี้
อืม
รีดให้มันลงใต้เพลาซะ
พอฟางมันลงใต้นี้แล้วเนี่ย
อ๋อ
อีตรงนี้มันก็ส่งมาที่ใบใบก็กดไป
กดพอดี
พอมาตรงนี้มันก็กดฟางไม่ให้เข้าหัวคอดุม
อ
อันนืี้เขาไม่ได้หักหานะลูกอันนี้เขาตัดมาแค่นี้ลูก
ม
ตัดเพื่อว่ามันจะได้ส่งมาแค่ตรงนี้
ส่งฟางเข้าใต้
อ
ไอตัวเดื
ใ
ม
อย
ต้ใบนี่
อันนี้เราก็ประยุกต์ทำเองหมดเลย
ก็ทำเองหมดก็ทำทั้งอันอันนี้ไปดูอย่างจากฟิลิปปินส์มา
ทั้งหมดเลยเลย
อ๋อ
จากไอ้ที่เขาย่ำหญ้าขนาดนี้แล้วเราก็มาแปลงทำใช้มาทำใช้รถอย่างนี้เลย
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็ตรงนี้ก็คือเอาจุลินทรีย์หยดนะถังจุลินทรีย์แบบนั้นนะมา
อื
อ๋อ
คว่ำเข้า
มาวางปั๊บก็หยดไป
มันก็หยดไปทีนี้ก็รถไปถึงไหนจุลินทรีย์ไปถึงนั่น
ครับ ไปถึงนั่น
แล้วอย่างตัวนี้อะคะมันไม่เหมือน
ไอ้ตัวนี้ก็เราก็นั่ง ไปบนนี้เลยไม่ต้องเดิน
อ๋อ
มันห้องเต้ตัวน้องไงลูก
อ๋อแล้วหนูเห็นมันท่าอย่างนี้หนูก็เลย
เนี่ย
อ๋อแล้วไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
งงๆ มันหงายอยู่
อันนี้ต่อเขา
อืม
คือหมายความว่าหนึ่งชุดก็จะมีของเขาหนึ่งตัวเลย
อ๋ อ
เนี่ย เราก็อย่าเกี่ยว เนี่ย
ใช้สาย safety belt เลยนะ
อืม <laughs>
เห็นป่ะ
เราอย่าเอาชิดเอาห่างแล้วก็พันในนั่นเอา
ค่ะ
ครับ
แต่เราก็เกี่ยวแค่นั้นก็ไปและตัวนี้ที่ว่าเวลาไปนานนะได้รถหลายคันก็คือใช้ตัวนี้
อ๋อพ่วงเข้าไป
เนี่ยก็ตัวเนี้ย ตัวนี้ก็พอเวลาขึ้นรถขึ้นไปก็ล้อมันก็จะเหยียบบนนี้
ค่ะ
แล้วก็หัวรถมันจะเกี่ยวตรงนี้
เกี่ยวตรงนี้
แล้วก็เอาเหล็กเนี่ย เอาโซ่นี่ไปเกี่ยว
คล้องหน้าไว้
ของหน้าแล้วก็ไอ้ตัวนี้ล็อกเลย
อืม
เนี่ย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหล่นเพราะว่าอันนี้มันจะล็อกมันตั้งระดับได้เนี่ย
อ๋อ
พอได้มันจะล็อกงี้เลยเนี่ย
ค่ะ
แล้วเราก็ยางผูกไว้มันก็จะไม่มีการหลุด
ถ้าวันไหนเราได้ลงแปลงกันเราคงได้เห็น
ก็เห็นอันนี้
ลากไปด้วย
พ่วงไปได้เลย
ครับผม
ค่ะ
ก็ไปที
นี่สองตัว
ครูยังมีอีก
เพื่อจะเอารถขึ้นบนนี้ใช่ไหมฮะ
ขึ้นบนนี้เอาขึ้นบนนี้ตัวหนึ่งแล้วขึ้นรถไปกระบะนั้นไปคันหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไอ้คันที่ติดใบดันเนี่ยต่อจากรถกระบะนั่น
แล้วอันนี้ล่ะคะอันนี้
เอาเฉพาะกระแทะนะ
น่ะกระแทะเนี่ยก็คือจะติดเนี่ยเอารถคันนี้มาต่อจากคันนี้
ค่ะ
อ๋อเทียบต่อกัน
ต่อไว้
ไปยังแมงเม่าเลยดิ
ก็ไปก็เท่ากับสองต่อ
<laughs>
ครับ
และอันนี้ก็คือจะไว้เวลาตากข้าว
โอ้
ท่อสูตรด้วย
<laughs>
เนี่ยพอปล่อยมันก็จะถอยแล้วเนี่ย
อ๋อ
โอ้โห
อืมเหรอ
สุดยอด
อ๋อ
เนี่ยนี่ล็อกได้เลย
ไอ้หมายความว่าเราใช้แค่สายพานสองเส้น
ใช่
ลูกเตะเดียว
ลูกเตะเดียวและทีนี้
ยอด
สุดยอด
พอเราจะหยุดแค่ไหนเนี่ย มันก็จะหยุดแค่นั้น
ค่ะ
ทำแบบไอ้แทรกเตอร์เนี่ย
ใช่
เบรกเลี้ยวอ่ะ
ใช่ใช่
เห็นไหมไอ้นี่คือเดินหน้ามันก็เบรกหลัง
ใช่เอามาดูที่แหวกร่องน้ำก่อนเดี๋ยวรถนี่ไปอยู่นี่ อันนี้คือ ถ้าเป็นแปลงเล็กเราจะใช้อันนี้
ค่ะ
เนี่ย เวลาเราแหวกร่องน้ำเนี่ยก็คือร่องมันจะอยู่เท่านี้เท่านั้นแหละ
อืม
และตัวเนี้ยมันจะเป็นทำให้ลบรอยเล็บ
อืม
และตรงนี้เป็นพื้นนา มันก็จะทำ
อ๋อที่แบบให้เป็นร่องเป็นร่อง
มันก็จะ slope ลงร่องพอดี
มันก็จะน้ำมันก็จะ
ร่อง
ดาดลงร่อง
ไม่จะไหลลงร่อง
อืม
และตัวนี้ทำให้ขี้เลนไม่ไหลลงร่อง
เหมือนของครูเนาะ
เนี่ย แล้วไอ้ตัวเนี้ยเป็นไม้ที่ว่า
ไม่ต้องเดิน
เวลาเราลากไปเราก็เดินเยอะไม่ต้องเดินเลย
แล้วไอ้ไม้นี่มันจะวิ่งลงร่องพอดี
มันจะอยู่ในร่องโน้น
ก็ลึกร่องไปในตัวอีกด้วย
โอ้
ใช่ทำให้ร่องลึกแล้วก็ถ้าเกิดเราลึกไม่พอเราเหยียบ
โห
กดเข้าไป
ข้างหน้า ถ้ามันลึกแล้วเราก็เหยียบข้างหลัง
ค่ะ
แล้วมันกระดก
และเราก็จะไม่ต้องเดินพอไม่เดินเนี่ยไม่มีรอยตีนปูก็จะไม่มาเจาะ
อืม
แต่ถ้าเราเดินเป็นรอยตีนปูก็จะไปอยู่ตามรอยตีนเรา มันก็จะทำให้
เห็นไหม
ดินก็เป็นขุยขุย
เรื่องแต่ละเรื่องทุกอย่างเนี่ย
แต่ถ้าไม่มีปูเราก็อดกินปูนะสิคะ
อ้าว
ปูมันจะกินข้าวอะลูก
แล้วก็อันนี้คือพอเราแปลงใหญ่เนี่ยเราก็จะเอาอันนี้
มันหลายไร่
เนี่ยเอาสลักใส่นี่
สลักใส่
อืม
อาโน้นสลักใส่ที่รถโน่นแล้วเราก็ยืดแบบนี้ขับไปเลย
อันนี้คือฝากระโปรงรถหรือเปล่าคะเนี่ย
ฝากระโปรงรถ
โอ้โหเราประยุกต์ได้หมดเลยนะคะเนี่ย
แต่ไม่ต้องไปซื้อราคา 7-8 แสนแล้วมาเอาฝากระโปรงล่ะ
ซื้อ700,000 800,000แล้วก็มาถอดฝาโปรงทำโครง
เนี่ย
เออ
เจริญสุขเจริญสุข
รถก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ
ก็คือ
แล้วเอาแค่ฝา
อันนี้เราเขาใครเขาถามทำอะไรเราจะเอาฝากระโปรง
โอ้โห
อันนี้ซื้อมาจากร้านของเก่าไอ้ที่รถไฟไหม้อ่ะ
อ๋
มันก็
อ๋อ
อ
เลยไอ้บริษัทเขาเคลมเขาเปลี่ยนฝากระโปรงให้
ครับ
อ้าวเขาก็มาขายร้านของเก่าเราเห็นว่ามันสภาพมันยังดี
ไปเจอเข้า ของยังดียังใหม่
ค่ะ
เราก็เลยถามซื้อเขาเขาก็ชั่งกิโลอันนี้
อยู่แท้
อืม
180 บาท
180 บาท
180 บาทเรามาเพิ่มมูลค่าคือเรามาทำให้ที่แหวกเนี่ยมันก็สามารถที่จะ ลดต้นทุนแล้วก็ทำให้จากไอ้ราคาถูกๆเนี่ย เราก็ไปทำที่ผ่าน
เอาผาน นี่ก็ใช้ใบผานมาประกบอีก
อ
หัวหืมูนะผ่านเก้าชั่งกิโลมาโลละเท่าไหร่21
ม
บาทมั้ง แล้วเราก็มา
อันนี้ผานจานใช่ไหมผานจานมาผ่าซีกครับ
ผ่านจานกลมๆอ่ะ พอผ่าซีกแล้วก็มาทำให้เป็นอกนกเนี่ยให้มันผอม
ค่ะ
แล้วเราก็ไอ้ตัวนี้ร่องเนี่ยมันจะลึกขนาดนี้เลย
ครับ
และไอ้ตัวนี้คือจะเอาร่องลึกร่องตื้นได้อีก
อันนี้สำหรับ
อ๋อนี่หกได้ด้วย
แปลงใหญ่
ใช่ถ้าเกิดว่าเวลาเราจะเอาร่องแค่ตรงนี้เราก็ปล่อยนี่ขึ้นไป
อืม
ถ้าเกิดเราจะเอาให้ลึกเราก็เหยียบปลายลงมามันก็จะลึก
เนี่ยมันก็เท่ากับคล้ายๆกับตัวนี้
ใช่เหมือนกับตัวนั้น
สุดยอด
แต่ตัวเนี้ยมันจะถ้าเกิดเราไม่เหยียบเนี่ยมันก็จะเผินมันก็จะล่องไม่ลึกเท่าไหร่แต่ถ้าเอาล่องลึกเราก็มาเหยียบบนนี้
เนี่ย
ค่ะ
น้องแป้งไอ้ตัวนี้มันจะมีปัญหามันจะแก้ปัญหาตัวโน้นลูกตัวโน้นนะถ้าเกิดว่าเล็บลงลึกร่องบาเลย
ใช่
ถ้าเล็บเขาจมนะเ
อืม
ใช่
ขาจะลึกบาเลยแต่ตัวนี้สบายมากเขาจะไปไงเนี่ยไปเท่านี้หมด
สบาย มันก็จะเท่ากันหมดเลย
มันจะเท่ากันหมด
และ
อืม
ไอ้ตัวเนี้ยมันจะลบรอยเล็บ ไม่มีรอยเลยมันจะเนียนเลย
ค่ะ
แทนกระดานตัวนั้นไงลูก
นั่นน่ะก็คือแทนกันทีนี้
อืม แข่งกระดานตัวนี้
ใช่
ไอ้ตัวนี้หนูถ้าเกิดว่าเล็บมันลงที่ลึกๆปั๊บเนี่ยโอ้โหมันต้องยกช่วยแล้วนะ
ค่ะ
ถ้าไม่ยกช่วยนี่ไปเลยบาไปเลยเบอะไปเลยลูก
มันจะร่องใหญ่
ตัวนี้พอร่องใหญ่
แล้วอันนี้อะคะ
อันนี้ก็คือก็เอาไว้วิดน้ำ
วิดน้ำ
อ๋อ
แล้วก็เอาไว้เวลา จะเราจะพ่วงอุปกรณ์นี่ก็ได้ ก็คือเป็นล้อยาง
อย่างนี้ลูก เขาจะมีหน้าที่เฉพาะหมดที่นี่นะ
ค่ะ
เพราะว่าเราจะต่อไว้แต่ละคันเนี่ยก็คือต่อไว้เลยเราไม่ต้อง
งานใครงานมันเลย
ไปถอดและเรามีเสริมอีกถ้าเกิดว่าลมมากนะตามในน่องเนี่ย ลมยันนี่เลยเนี่ยมันยังไปได้เลยเพราะว่ามีล้อแฝดใส่นี่
อืม
ใส่พ่วงเข้ามาอีก
ใส่พ่วงเป็น4ล้อ
โอ
รถเกี่ยวติดยังไปได้เลย
้
ก็เลยทำให้อันเนี้ยก็คือจะใช้ให้เหมาะกับงานถ้าที่ไหนว่างานโหดเราก็เอา สี่ไอ้น่ะสี่ล้อใส่ไปเลย
ใส่สี่ ข้างละ 2เล็บเป็น4เล็บเลย
แต่มันต้อง ไอ้วงเนี่ยมันจะเล็กกว่าอย่างอันนี้วง29ก็เอา วง28มาใส่ ถ้าเอาวง29มาใส่เราเลี้ยวไม่ไหว
เพราะเราต้องให้หน้าสัมผัสตัวนี้ตัวเดียว
เพราะมันจะกว้าง ใช่ให้เวลาที่ลมเนี่ยมันก็จะแตะไปทั้งคู่แต่ถ้าที่ดอนนะมันตัวนี้มันจะทำงาน
ลอย มันจะลอยขึ้นมา
มันจะลอยอยู่ข้างบน
หมายความว่าเล็บเนี่ยจะให้มัน
ครับ
ลอดประกันนิดนึง
ใช่ใช่วงมันจะเล็กกว่า
ค่ะ
ครับครับครับ
กันประมาณนิ้วกว่าๆได้
องค์ความรู้ทั้งหมดเกิดจาก ประสบการณ์เกิดจากการสะสมปัญหาแก้ปัญหาปัญหาแก้ปัญหาเพราะนั้นบอกว่ายังครูเองเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาอย่างนี้
ประสบการณ์
วันนี้ครูก็มาเห็นว่าถ้าเกิดไปเจอปั๊บครูแก้ได้ละ
เนี่ย ไปเจอลมเนี่ยแก้ปัญหาได้แล้ว
ครูแก้ได้แล้ว
ก็คือทำ
ครูคิดต่อแล้วนะ
คิดต่อ
ครูมีเล็บอยู่เนี่ยครูก็จะไม่ขายขึ้นกิโลแล้วตอนนี้
<laughs>
แล้วครูก็จะไม่ทำอย่างนี้ด้วยนะ
ใช้เข็มขัด
ใช้ยางรัดได้เลยเนี่ย
โอ้ได้
ใช้ยางรัดสัก
นี่
6 จุด
อันนี้ใช้ไอ้นั่นอ่ะใช้ไอ้ตัวล็อกสลิงอ่ะ
ค่ะ
สีแคม
ใช่ใส่เข้าไป3ตัวมันก็จะล็อกอยู่แล้ว
ครับ
อืม
มันก็จะและสะดวกถอดก็แป๊บเดียว
ผมก็เกรงใจพี่จังเลยแต่อยากดูอ่ะ
โอ้
อยากดู
อ๋อ
เดี๋ยวจะช่วยกันจะทำไงดีอยากดูอ่ะ
อยากดู
อยากดูว่าไอ้ที่มัน
เดี๋ยวลาก เอาไปได้หลายคันนะ
อยากทำแล้วผมจะได้ไปทำมั่ง
งั้นเดี๋ยวลากตะพานมานี่โน่น
ได้ครับได้ครับ
ตะพานโน่นอันนึง
ได้เลย
เนี่ย ทีนี้จะไปไหนก็ไป
กี่ตัว
โอ้โห
สี่
ครูคะถ้าเกิดครูไปนาครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะครูต้องเอารถไปทั้งหมด4-5 คันอย่างนี้เหรอคะ
เนี่ย
ครูคะแล้วอย่างรถแต่ละคันนี้มันใช้ยังไงคะเวลาครูไปทำลงนา
ก็คือใช้งานแต่ละคันไม่เหมือนกันอย่างคันนี้มันล้อยางก็คือเอาไว้วิทน้ำวิทน้ำก็เครื่องเนี่ยเครื่องมัน10แรง
ค่ะ อืม ค่ะ
10แรงเอาไว้วิทน้ำหมายความว่าวิทที2ท่อได้เลยก็ทำให้ใช้น้ำมันนะเท่านั้นแหละแต่ว่าได้น้ำเพิ่มขึ้นอีกเท่า
อืม ค่ะ อ๋
สองเท่า
หนึ่ง
อ่า
อ
ก็คือว่าเมื่อว่าได้วิทที2ท่อเลยอย่างคันนี้มันวิทได้ท่อเดียว
อ่าเครื่องมันเล็ก
แต่ทีนี้เครื่องมันเล็กอันนี้แค่7แรงเองแล้วก็เราก็ไอ้คันนี้ที่ต้องมีคันนี้ไปด้วยเพราะว่าหนึ่งเอาไปวิทน้ำในที่เล็กแล้วก็ข้างท้ายมันนัสซีเราไว้บรรทุกอุปกรณ์ก็
ค่ะ ค่ะ อืม
พวกลูกควักพวกกล่องพวกลูกจิ้มอะไรเอาไปได้หมด
อ๋อก็ใส่ไปตรงอันนี้ได้เลย
นี่ใส่ไปอันนี้ได้เลยแล้วก็อันนี้ก็คือเอาไว้ไปใช้ต่อลูกควักหรือว่าต่อลูกจิ้มก็คือได้เลยโดยที่ว่า
ค่ะ อื ม
ไปเที่ยวเดียวนะได้รถไปถึง3คันที่ใช้งานไอ้รถกระบะสำหรับไว้กลับบ้าน
กลับบ้าน
หรือว่ามีอุปกรณ์อะไรอยู่ในนั้นเสร็จพวกกุญแจพวกอะไรพวกอะไรอะไรเนี่ย
ค่ะ
และตัวโน้นล่ะพี่
สมมติรถเสียเราทำได้เลย
มันเสียหรือว่า
อันนั้นไม่ได้เสียก็คือเวลาเรารถเนี่ยไปจอดที่นาแล้วเนี่ยเรายังไม่แน่ใจว่าเราจะได้ใช้หรือเปล่า
อืม
ค่ะ
เราก็ไปจอดก็ถอดสลักแล้วก็ทิ่มไว้
อือฮึ เอาไว้อย่างนั้นก่อน
อืม
อย่างนั้นก็พอเย็นเราจะกลับเราก็ลากมาเลยอีโน่นเรามีสำรองอะเรา
อืม
ค่ะ
คือถ้าเกิดจะใช้คันที่บ้านเนี่ยอาจจะเพาะปิกอัพมาคันเดียวก็ได้ของกลับไป
ก็ถ้าเกิด ใช่ ใช่ ใช่
อื
เราไม่ต้องวิ่งลากกลับมาแล้วเราก็สามารถเอา
ม อืม คือหมายความว่าการทำงานของพี่เนี่ยเมื่อเย็นพี่จะเก็บของกลับบ้านหมด
เก็บหมด
โอ้โหสุดยอด
เพราะว่า
คือ หมายความว่าณวันนี้โครงสร้างเทคโนโลยีต่างๆที่พี่คิดทำเนี่ย ไปเช้าเย็นกลับ
ไปใช้ยังกลับ
จะไม่มีการค้างคืนในนา
ไม่ค้างนอกจากถ้าเกิดว่าเราทำดึกๆ4-5 ทุ่มนะจอดทิ้งไว้ที่นานั่นแหละเพราะว่าขโมยไม่รู้ว่าเมื่อเย็นมันมายังไม่มีเลย
หลอกซะ
<laughs>
หลอกซะคืนหนึ่ง
<laughs> แล้ว ก็จอดไปทิ้งไว้ที่นากลางนานั่นแหละ
เออครับ
นี่แหละค่ะเดี๋ยวเขาจะรู้แล้วค่ะ
<laughs> ก็ไม่ว่ากันไปช่วยกันยกกันแล้วกัน
<laughs>
นะครับ
<laughs> แต่ของรถเราเนี่ยเห็นว่าไอ้คันนี้เห็นว่าข้างนอกมันเพลอะเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แต่ข้างในยังกิ๊กอยู่เลยนะ
อืมอ่า
เออ
ก็เพราะว่า
อันนี้หลอกใช่ไหมอ๋อ
<laughs> ก็เห็นไหมล่ะ
เอาไว้หลอกอืม
ก็เนี่ยเห็นไหมโอ้โหดูว่าน้ำมันเยิ้มเลยแต่มันไม่ใช่เยิ้มจากข้างใน
ครับ
ค่ะ
อืม
มันเยิ้มจากข้างนอก
จากข้างนอก
เนี่ยก็ดูเห็นว่าล่ะ
คือหมายความว่าอันนี้
ติดเห็นไหมล่ะฟรีปอกเลย
โอ้โหติ๊กเลยโอ้โหแน่นอน
ค่ะ ถ้าเกิดว่าจะคือเราจะเอาคันอื่นไปสลับใช้อย่างนี้คือเอาคันนู้นไปคันนี้มาก็คือ
ไอ้ที่มีไว้หลายคันเนี่ยได้ทุกคันแต่ที่มีไว้หลายคันเอาไว้เผื่อว่าเป็นตัวสำรอง
ได้ทุกอันเลย
อ
ถ้าเผื่อืว่าคันไหนมันเสียเราไม่ต้องไปซ่อมเสีย
ม
ค่ะ
อืมอืม
เวลาเรายกคันใหม่ไปเลยเอา
อืม
อืม
คันใหม่ไปเลย
มีเวลาค่อยซ่อม
ใช่ถ้าเกิดไม่มีเวลาก็ปล่อยไว้งั้นแหละโน่นว่างเมื่อไหร่ค่อยทำ
<laughs>
อืม
ก็เราถึงได้มีตัวสำรองไว้
ค่ะ
นี่ ว่าวันแมนโชว์
มันแมนโชว์
คือคนเดียวทำได้จบครบสูตรนะเพราะว่าถ้าเกิดรถเสียจะมัวมาซ่อมรถอยู่เดี๋ยวเชือกไม่เสร็จเอาตัวใหม่เลย
เนี่ย ใช่ เอาตัว
อืม
เมื่อเสร็จโครงการเราว่างเราค่อยมาทำ
ใหม่เลย ใช่ก็คือรถเราไอ้นั่นอ่ะข้าวเราแช่ทุกวันมันไม่เว้นระยะไม่ได้เพราะว่าถึงได้ว่าช่วงที่กำลังหว่านข้าวเนี่ยจะไม่รับอะไรใครที่ไหนเพราะว่ารับแล้วเนี่ยมันงานมันจะซ้ำกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ไม่ทำให้เราเหมือนงานมันช็อต แต่ลองถ้าเราทำราบรื่นเนี่ยเราแช่ทุกวันหว่านทุกวันมันก็เสร็จ
อืม ค่ะ
ก็เราใช้เวลาประมาณ2 อาทิตย์กว่าๆแล้วก็เสร็จแล้ว
ครับผม
ค่ะครูคะแล้วเรื่องหนูมีอะไรสงสัยอีกเรื่องนะคะครูเรื่องร่มเนี่ยค่ะเรา
โอ้ยยังร่มเนี่ยมันก็เหมือนว่าเวลาเราพักเนี่ยเราก็ให้สบายแต่ตอนเราทำงานเราก็เหมือนพักอยู่แล้วเพราะว่าทำงานน่ะเรา
ค่ะ
มีร่มทุกคัน
จะมีร่มกั้นเลย
อ๋อเอาร่มติดไปกับ
ครับนั่นน่ะติดกับไอ้เนี่ยตั
อืม
วที่นั่งนะมันจะมีที่ปักร่มทุกอัน
<laughs>
พอเวลาเราย่ำเราก็ได้นั่งร่ม
ค่ะ
เวลาเราไม่ได้ย่ำเรามานั่งกินข้าวเราก็ได้นั่งร่ม
เดี๋ยว
ก็เหมือนว่ามันมีการลดแดด
อืม
ในที่พี่นี่ไม่มีต้นไม้สักต้นเลยเหรอ
ไม่มีมีแต่อยู่ชายบ้านมันก็เราจะต้องไปเดินเข้าไปหา
อ๋อ มันไปติดกับมันไม่เหมาะกับที่เราจอดไป
อืม
ใช่
ทำงานอยู่
ใช่เราทำงานอยู่ข้างในและนาเราอยู่จากต้นคลองยันปลายคลองยาวกิโลหนึ่ง
ผมก็ยังงงเพราะว่าที่บ้านผมต้นไม้เยอะ
โอ้อันนี้ไม่มีต้นไม้
นาที่บ้านจะไม่มีต้นไม้เลยต้องอาศัยร่ม
ใช่ก็แล้วร่มของเราเนี่ย
เดี๋ยว อีกนิดหนึ่งพี่
นะ
ผมน่ะแปลกใจว่าทำไมต้องทำล็อกไปล็อกมาเนี่ย
อ๋อก็คือเป็นองศาหาดวงอาทิตย์ไง
กั้น
อืม
ต้องเอารัศมี
เพราะเวลารถเราจอดเงี้ย ดวงอาทิตย์ไปโน่นเราก็เอนตามไปถ้าดวงอาทิตย์มาโน่นเราก็เอนไปหาดวงอาทิตย์และดวงอาทิตย์มันยังมาไม่ถึงมันจะไปทางโน้นเราก็เอนไปหาไปก็คือได้สี่ทิศเลย
ค่ะ ยังไงคะลองดูได้ไหมคะ
ก็จะปรับได้เนี่ยก็จะคือเนี่ยสมมติว่า แดดมันไปแดดไปทางโน้นแล้วเราก็
แดดมาทางนี้
ค่ะ
ปรับ เนี่ย
อ
แล้วก็ใส่สื
ม
อ๋อใส่สลักใหม่
ลักนี่เนี่ย
โอ้โห
นี่มันก็ปรับไปได้ยันเย็นแล้วเนี่ย
อ่า อ่า
ถ้ามันมาเช้าเลยเราก็หันไป
น่ะ
เนี่ยใส่มานี่มันก็นั่นแล้ว
ค่ะ
เนี่ย
โอ้โห
เออ
นี่ก็มาเช้าแล้วลงท่าอ้าว
ถ้ามา
เช้าด้วยแล้วก็เย็น
เราไปจอดขวางทางมาทางนี้อีก
ขวางทางเอาอย่างนี้ได้อีก
<laughs>
สุดยอด
เนี่ย
โอ้โห
ไม่ต้องกลัวล้ม
ไม่ต้องกลัวหรอก
ถ้าเป็นครูนะครูก็จะปักหลักเหแล้วก็ปลูกใหม่ปักหลักเหแล้วก็ปลูกใหม่
<laughs>
อันนี้เราเพียงแค่ย้ายรูแค่นั้นเอง
อืม
เสียบรูนี่ใหม่แค่นั้นเอง แล้วมันก็จะหมุนไปได้รอบตัวเลย
ทีนี้ นะวันนี้ เห็นอะไรเยอะแยะมากนะมันเป็นอะไรตื่นตาตื่นใจขนาดครูเองที่เป็นเกษตรกรเนี่ยนะก็ตื่นตาตื่นใจกับไอ้เทคโนโลยี
ค่ะ
ที่รังสรรค์ขึ้นมาด้วยความคิดของครูเนี่ยนะของครูของครูอีกทีเนี่ยนะครูของแป้งนะก็ครูของครูเนี่ย มันมีความรู้สึกถึงว่า มันเป็นชีวิตที่ว่าถ้าเกิดเราเป็นเกษตรกรเนี่ยไม่มีการหยุดคิดหยุดทำหยุดประดิษฐ์
ค่ะ
หยุดที่จะ อยู่เฉยๆแล้วทำตามกรอบเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็จะพัฒนาได้อย่างกับของครูชัยพร เพราะฉะนั้น ตอนนี้แป้งเองต้องคิดแล้วว่าเอ๊ะจากนี้ไปถ้าแป้งจะทำนาหรือแม้แต่
ค่ะ
ชาวนายุคใหม่ที่คิดจะเรียนรู้เนี่ย ต้องใช้อย่างครูชัยพร ถ้าเราไม่หยุดคิดสิ่งประดิษฐ์มันก็จะเกิด ปัญหาต่างๆก็จะได้รับการแก้ไข
ค่ะ
เมื่อนั้นน่ะเราก็จะเป็นหนึ่งนะในประเทศที่อยู่ได้ด้วยเกษตรกร นะอยู่ด้วยเกษตรกรด้วยอาชีพเกษตรกรรม
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะฉะนั้น สุดท้าย พี่ชัยพร อยากจะฝากอะไรถึงกับชาวนายุคใหม่บ้าง
ก็คือ ชาวนายุคใหม่อ่ะถ้าเกิดจะทำแล้วให้ประสบความสำเร็จอ่ะเราอย่าหลงตามกระแส ไม่ใช่ฮือไปฮือมาแล้วเราก็คือต้องทำแปลงทดลองเป็นของตัวเองเพราะว่าถ้าเราทำแปลงทดลองเนี่ยเราก็จะรู้ที่มาที่ไปรู้ว่ามันได้หรือไม่ได้ว่ามันจริงหรือไม่จริงอย่างที่เขาเล่าแต่ลงถ้าเกิดว่าเราฮือไปฮือมาอ้าวพอเขาฮือก็ว่าเอ้ยข้าวอันโน้นดีอ้าวเราก็ฮือไปทำพอฮือข้าวอันนี้ดีเราก็ฮือไปทำเพราะก็ปรากฏว่าเราก็จับหลักไม่ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าไอ้ข้าวที่เขาฮือกันอย่างเช่นว่าข้าวบางพันเนี่ยฤดูเนี้ยมันเหมาะ
ค่ะ
อย่างเช่น49อ่ะทำฤดูที่แล้วเนี่ยโอ้ได้ดีพอฤดูนี้ไม่ก้มเลยชี้เดหมดเลยอันเนี้ยก็คือตามไม่ทันแต่ลงถ้าเราไม่ฮือตามกระแสเรายึดติดเนี่ยเราก็ทำของเราพันนี้เราเคยทำดีเราก็ทำต่อเนื่องก็คือ
ค่ะ ค่ะ
จะเหมือนว่าเราไม่เสี่ยงแล้ว
หมายความว่าอยากจะฝากให้ชาวนารุ่นใหม่เนี่ย
ครับ
ใช้สติดิ
ใช่ก็คือ
พินิจพิเคราะห์เรียนรู้อย่างสิ่งที่มันถูกมันต้อง
ไม่ใช่ว่าใช่ ใช่ไม่ใช่ว่าฮือตามกระแส นั่นแหละ
เนี่ยคือหลักเลยนะ จำไว้นะน้องแป้งนะไม่ใช่ครูนะแต่ว่าน้องแป้งเป็นชาวนายุคใหม่น้องแป้งต้องจำเพราะว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ใครทำใครได้ใครกินใครอิ่มอย่างครูชัยพรเนี่ยเขาทำกันในงวดหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องสอบถามนะได้13 บาทหรือเปล่า
ได้หรือเปล่า
อันนี้ตอนนี้กำลังลุ้นอยู่
<laughs> นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ชัยพรมากนะครับว่าก็ขอขอบคุณแทนแฟนรายการในแฟนเพจต่างๆในคนที่จะเข้ามาดูใน
<laughs> เอาละ ครับครับ
ชาวนายุคใหม่แล้วเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็น วิทยาทานที่สูงส่งที่สุดวันนี้ขอบคุณมากครับ
ได้เลย ครับครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ